กับสวัสดีพี่น้องป้องปายนะครับมื้อนี้บ่าวนุกับไอ้หล่นนะครับ มาตัดใหม่ได้พี่น้อง เอาใหม่ไปให้ยังไอ้หล่น
หัวจะหัวเนี่ยเนาะ
เฮ็ดหัว
นมเดียวมัว
ไปครับพี่น้องเดี๋ยวเลื่อยใหม่กับไอ้หล่นกันครับ
แล้วว่า
เอาเลื่อยมันถือกฎหมายไปหล่นนี่
ว้าย
ฮะ มันทายได้บ่นี่
ตัวไปเทศเนาะ
โอ้สิบบาทสิบสองมันเลื่อยได้ยินบ่
โอ้ยแพ้แล้วแม่บ่าวง่ายแล้ว
ตัดต้นในบ้านนี่
เนี่ย
ฮะ
นี่ เดี๋ยวฟัง โอ้ย
โอ้ขึ้นไปทางบน เนี่ยนอนเถอะวะ
นี่เดี๋ยวนี่นี่ เดี๋ยวปั๊มหักก่อนไปดูปั๊มก่อน
ไปทางเจ้าได้ล้น ค่างานใหม่ไม่เกี่ยวไปหาเจ้าได้นั่น เรียบร้อยพี่น้อง
โอ้
เอ้า
ทางการนั่น
เอาผู้ใด
ตัดแม่แล้วเนาะ
เป็นเฮ็ดหยังนั่น
เอาผู้ใดล้น
โอ้ย
เฮ็ดหยังนั่น
ตัดแม่แล้วเนาะ
เอา เป็นอย่างว่าตัดไม้ครับ
หน้าข่อยได้นี่
เอาหน้าเจ้าสะบ
พากันไม่เฮ็ดหยังไปไปไปเฮียนพยาบาลไปกินน้ำเย็นก่อน
ว่า
เอาไอ้ล้นมันเป็นหน้าเจ้าสะบ
ว่าป้าป้าป้านี้นี่ไม่น่ามึงเลย
ฮะ
ไม่น่าไว้ป้านี้นี่
มันเป็นหน้าเจ้ามันเป็นหน้าเจ้าจะมาตัดเองในบ้าน
ว่าหาละ
ตายบ่กู หนีหนีหนี ไปก่อนละคอยโอ้ยตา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 ยพากูมาลักใหม่ฮะเอ้ย